คนที่เกิดราศีกรกฎค่ะในช่วง เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ จะเจอเจอเรื่องราวอะไรบ้างนะคะ หยิบไพ่ห้าใบค่ะ ใบแรกค่ะ ราชาถือไม้เท้าค่ะ ใบที่สองค่ะ สามดาบค่ะ ใบที่สามค่ะ ราชินีถือเหรียญค่ะ ใบที่สี่ค่ะ เก้าดาบค่ะ ใบที่ห้าค่ะ เด็กถือไม้เท้าค่ะ คนที่เกิดราศีกรกฎนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ คนที่เกิดราศีกรกฎนะคะ การงานของคุณนะคะ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ คอยช่วยเหลือในเรื่องของการงานอยู่นะคะ ความสามารถของคุณนะคะ จะทำให้ผู้ใหญ่นะคะ คอยเมตตานะคะ คอยผลักดันคุณนะคะ ให้โดดเด่นยิ่งขึ้นนะคะ แต่ในช่วงเวลานี้นะคะ ต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพกันนิดนึงนะคะ จะมีโอกาสที่จะเป็นโรคทางเดินหายใจได้นะคะ พวกเป็นหวัด ไม่สบายนะคะ หรือโรคเกี่ยวกับภูมิแพ้ได้นะคะ ในช่วงเวลานี้ แต่ถ้าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเลยนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของอารมณ์นะคะ ต้องระมัดระวังว่า จะมีอารมณ์ที่หงุดหงิดง่ายนะคะ หรือว่าใจร้อนนะคะ ในช่วงเวลานี้ การเงินของคุณค่อนข้างดีมากเลยนะคะ บางคนมีโอกาสนะคะ ที่จะได้เงินจากการเสี่ยงโชคนะคะ หรือการลงทุนนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ บางคนนะคะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของความเครียดนะคะ ทำให้ปวดหัวปวดศีรษะเป็นไมเกรนได้นะคะ ในช่วงเวลานี้ โดยเฉพาะเรื่องสายตานะคะ ก็อาจจะมีปัญหาได้ในช่วงเวลานี้ค่ะ ก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะคะ แต่ ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ การงานของคุณนะคะ ค่อนข้างจะเป็นการงานที่ อาจจะมีโอกาสจะต้องเดินทางนะคะ ในเรื่องของการงานในช่วงเวลานี้นะคะ ได้เดินทางไปโน่นไปนี่นะคะ ไม่ได้อยู่กับที่นะคะ แต่เป็น สิ่งที่ดีกับตัวคุณค่ะ ทำให้คุณนะคะ ได้ก้าวหน้าในเรื่องของงานนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จได้ค่ะ ขอแนะนำเคล็ดลับให้กับคนที่เกิดราศีกรกฎสักนิดนึงนะคะ ลองไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของ ผู้พิการทางสายตานะคะทำบุญเกี่ยวกับห้องน้ำก็ได้นะคะสุขานะคะในตามวัดนะคะหรือการ ถวาย เทียนถวายไฟนะคะ เพื่อที่จะทำให้ปัญหาต่างๆนะคะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นค่ะก็ขอให้คนที่เกิดราศีกรกฎทุกคนโชคดีกันนะคะถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยค่ะ